ครับหลังจากที่เราดำเนินการติดตั้งโปรแกรม Picasa แล้ว เราดำเนินการ เปิดใช้โปรแกรม Picasa โดยคลิกไปที่ปุ่ม Start นะครับ โปรแกรม นะครับ แล้วมองหา Picasa 3 ดำเนินการคลิก Picasa เพื่อจะรันนะครับ หลังจากนั้นโปรแกรม Picasa ก็จะเปิดขึ้นมา จะขึ้น Pop-up ของ Picasa เราเลือกให้ สแกนเฉพาะ My Document and Picture และ Desktop คลิกดำเนินการต่อครับ ตัวโปรแกรมก็จะดำเนินการสแกนภาพที่มีอยู่ ใน Desktop นะครับ ขึ้นมาอยู่ในหน้าของ โปรแกรม Picasa ดำเนินการคลิกเสร็จสิ้น ครับหลังจากที่เราเปิดโปรแกรม Picasa ขึ้นมาแล้วนะครับ เราจะต้อง เตรียม อีเมลที่เป็นอีเมลของ Gmail เรียบร้อยแล้วนะครับ เพื่อที่จะ นำมาใช้ กับ ตัวโปรแกรม เราจะสามารถ อันดับแรกเราก็ต้องเข้าไปเปิดเว็บเบราว์เซอร์นะครับทำการล็อกอิน Gmail ก่อน พิมพ์ที่ www.gmail.com ล็อกอินด้วย username ที่เป็น Gmail นะครับ พิมพ์รหัสผ่าน คลิกลงชื่อเข้าใช้งาน Gmail คลิกไปที่ภาพถ่าย เพื่อจะดำเนินการเปิดใช้งานของ Photo Picasa Album คลิกไปที่ภาพถ่ายนะครับ คลิกไปที่ภาพถ่าย ดำเนินงานเปิดใช้งาน Picasa คลิกเปิดใช้งาน Picasa คลิกอนุญาตนะครับ ก็เป็นว่าเสร็จสิ้นที่จะ เตรียม Gmail ที่จะใช้ในการอัปโหลดไฟล์ขึ้นไปอยู่ในระบบนะครับ อันดับต่อไปเราจะต้องเตรียมภาพที่จะ นำมาใส่ไว้นะครับ นำมาใส่ไว้ ในตัวเพื่อจะนำมาตกแต่งนะครับ ทีนี้ผมได้เตรียมภาพไว้แล้วที่ Picasa ที่หน้าจอนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราดำเนินการเปิดโปรแกรม Picasa ขึ้นมานะครับ คลิกไปที่ไฟล์ เพิ่มไฟล์ใน Picasa ครับ เพิ่มไฟล์ใน Picasa เลือกไปที่หน้าจอ ที่เราได้เตรียมภาพไปแล้วนะครับ เลือกไฟล์ภาพทุกไฟล์ภาพ เข้ามานะครับ คลิก Open Picasa ก็จะดึงภาพเข้ามาโดยอัตโนมัตินะครับ ผมจะตกแต่งภาพแรกก่อนนะครับ จะตกแต่งภาพไหนดับเบิลคลิกที่ภาพนั้น ภาพจะใหญ่ขึ้นนะครับ ในเมนูในการตกแต่งภาพจะมีเมนูอยู่ 3 แท็บ แท็บจัดแต่งขั้นต้น ปรับเปลี่ยนภาพและเอฟเฟกต์นะครับ อันดับแรกคลิกไปที่จัดแต่งภาพ เราสามารถที่จะใช้เมนู crop ตัดนะครับ เมนู crop ตัดเป็นเมนูที่เราใช้ในการตัดแต่งขนาดภาพชื่อว่าจะขนาดไหนนะครับ เราคลิกไปที่ตัวภาพเราสามารถเลื่อนได้ว่าเราจะให้ตัดภาพอยู่ขนาดไหนนะครับ เลือกเลื่อนได้ แล้วคลิกนำไปใช้ นะครับ เราสามารถที่จะใส่ข้อความนะครับ หรือ ใส่สีเพิ่มแสงนะครับ คลิกเพิ่มแสง ถ้าแสงไม่พอเราคลิกเลื่อนเพิ่มแสงให้พอเหมาะนะครับ เพิ่มแสงหรือใส่ข้อคลิกเพิ่มความ หรือเราจะปรับเปลี่ยนภาพ คลิกไปแท็บปรับเปลี่ยนภาพเราสามารถที่คลิก ปรับแสงนะครับ เมื่อเราได้ภาพแล้วเราสามารถที่อัปโหลดเข้าขึ้นไปในระบบได้ โดยการคลิกอัปโหลดจะคลิกที่ เมนูอัปโหลดข้างล่างนะครับ คลิกอัปโหลดไปเว็บอัลบั้ม ดำเนินคลิกการอัปโหลด เราจะต้องล็อกอินด้วย Gmail ที่เรามีอยู่แล้วนะครับ พิมพ์ username แล้ว พิมพ์รหัสผ่านนะครับ พิมพ์รหัสผ่านเพื่อจะอัปโหลด ลงชื่อเขาใช้งาน @gmail.com ลงชื่อเขาใช้งาน ขอโทษทีครับ ชื่อเขาใช้งาน นะครับ คลิกเข้าใช้งาน นะครับ ตรงนี้ เราสามารถที่จะตั้งชื่อ เว็บ ตั้งชื่ออัลบั้มที่อยู่ในอินเทอร์เน็ตได้นะ คลิกที่ใหม่ แล้วก็พิมพ์ชื่อนะครับ ผมพิมพ์ว่า my favorite my big bike นะครับ นะครับ แล้ว ตรงข้างล่างนี้นะครับ ขนาดที่เราจะอัปโหลดขึ้นในระบบ เราจะมีให้ 3 ขนาดคือ 1,600 พิกเซล 1,224 640 เราสามารถเลือกได้ในนี้ผมใช้ 1,200 1,024 พิกเซลนะครับ แล้วตรงนี้สำคัญมากครับ เราจะแสดงให้คนอื่นดูหรือไม่นะครับเราควรจะคลิกเป็นสาธารณะเพื่อเราจะได้ให้คนอื่นเข้ามาชมได้ เมื่อพร้อมแล้วเช็คครับ เช็ค 1 ก็คือชื่ออัลบั้ม ชื่ออัลบั้มมีแล้วหรือยังนะครับ ตั้งใหม่นะครับ ปรับขนาดไซส์ขนาดของรูปภาพ ปรับให้เป็นสาธารณะหรือว่าเป็นส่วนตัวนะครับ คลิกอัปโหลดนะครับ คลิกอัปโหลด หลังจากที่รอสักครู่หนึ่งครับ ไฟล์ที่เราอัปโหลดขึ้นในระบบก็จะเสร็จสมบูรณ์ เราสามารถคลิกเข้าไปดูออนไลน์ได้ นะครับ ลองคลิกเข้าไปดูออนไลน์ เห็นว่า ใน ระบบ หรือใน Gmail ของเรานะครับ ก็จะมี ไฟล์ที่เราอัปโหลดขึ้นมานะครับ อยู่ในระบบ นะครับ ชื่อโฟลเดอร์ว่า My Big Byte นะครับ My Big Byte หลังจากนั้นนะครับ เราก็เปิด Picasa ขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง เพื่อจะอัปโหลดรูปภาพอื่น นะครับ รูปภาพอื่น เราเลือกรูปภาพที่จะรับอัปโหลดขึ้นไปนะครับ เราจะสามารถ อัปโหลดรูปภาพขึ้นหลายๆภาพได้เลยนะครับ โดยการคลิกที่ภาพ 1 ภาพ 2 ภาพ 3 คลิกที่ภาพแล้วกด คีย์บอร์ดชิปค้างไว้แล้วก็เลือกภาพนะครับ จะเอากี่ภาพนะครับ เราสามารถที่อัปโหลดขึ้นไปได้เลย นะครับ คลิกภาพจะเห็นว่าเมื่อเราคลิกหลายภาพข้างล่าง ก็จะมีภาพที่เราเลือกขึ้นมา เราคลิกทำการอัปโหลดภาพครับ คลิกอัปโหลดภาพ นะครับ เรา ตั้งชื่อ อัลบั้มใหม่นะครับ คลิกที่ตั้งชื่ออัลบั้มใหม่ ตั้งชื่อว่าอะไรครับ กิจกรรมการเรียน นะครับ เลือกขนาดภาพ เลือกสาธารณะ นะครับ เราคลิกอัปโหลด Upload Manager ก็จะดำเนินการที่สั่งอัปโหลดนะครับ ประสิทธิภาพของเครื่องจะเร็วหรือช้าอยู่ที่ ประสิทธิภาพของเครื่องนะครับจะทำให้เร็วหรือช้า เราจะรอสักครู่หนึ่งนะครับ ตอนนี้ผมดำเนินการอัปโหลดภาพ 11 ภาพนะครับ ตอนนี้อัปโหลดไปแล้ว 7 ภาพนะครับ จะรอจนกว่า 100% จะเสร็จสมบูรณ์ เราสามารถคลิกแบบออนไลน์นะครับ คลิกดูออนไลน์ได้เลย จะเห็นว่าสักครู่นี้นะครับ ผมอัปโหลดขึ้นมา2 photo 2 อัลบั้มนะครับ อัลบั้มแรกคือ Big My Big Bike นะครับ อัลบั้มที่2นะครับ คลิกไปที่รูปภาพของฉันนะครับ จะเห็นว่า มีขึ้นมา 2 อัลบั้ม กับอัลบั้มที่ 1 ก็กิจกรรมการเรียนมี 11 ภาพนะครับ อัลบั้มที่ 2 คือ My Big Bike นะครับ มี 1 ภาพ ขั้นตอนต่อไปเราจะเอา ภาพนะครับ เอาภาพไปใส่ในบล็อกเกอร์ของเรา เราคลิก ไปที่อัลบั้มภาพนะครับ ขึ้นมา แล้วคลิกไปเชื่อมโยงไปยังอัลบั้มนี้นะครับ เชื่อมโยงอัลบั้มนี้ คลิกไปที่ฝังภาพสไลด์นะครับ ฝังภาพสไลด์ ผมจะทำเป็นสไลด์โชว์นะครับ เลือกขนาดของภาพสไลด์โชว์ว่าจะเอาขนาดไหน ขนาดเล็กขนาดกลางขนาดใหญ่ นะครับ คลิกแสดงคำบรรยายหรือไม่ ดำเนิน Copy ครับ คัดลอก HTML ที่อยู่ข้างล่างนี้นะครับ คลิกเมาส์ปุ่มขวาเลือกคัดลอก หลังจากนั้นดำเนินการล็อกอินบล็อกเกอร์นะครับ เข้าไปที่ www.blogger.com นะครับ blogger.com ดำเนินการคลิกดูบล็อกครับ คลิกดูบล็อก เสร็จแล้วเราจะเอาภาพไปวางไว้ตรงไหนครับ ถ้าจะใส่ไว้ที่บทความใหม่ก็ได้ แต่ทีนี้ผมจะใช้วิธีการออกแบบนะครับ คลิกที่การออกแบบ ผมจะเอา คลิกไปที่เพิ่ม gadget ครับ คลิกที่เพิ่ม gadget ดำเนินการเรื่อง gadget นะครับ ไปที่ HTML JavaScript นะครับ แล้วคลิกเมาส์ขวาวาง HTML ที่เรา Copy มานะครับ ตั้งชื่อนะครับ กิจกรรมการเรียน คลิกบันทึก คลิกดูบล็อกนะครับ แค่นี้นะครับ แค่นี้ ไฟล์สไลด์โชว์ที่เราได้อัปโหลดขึ้นโดยผ่าน Picasa ไปไว้ ในเว็บอัลบั้มของเราตาม Gmail นะครับ ก็จะขึ้นมาปรากฏอยู่ใน บล็อกเกอร์ของเราครับ